ด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับ เป็นรถสภาพที่เรียกว่าดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว Facebook Marketplace มีแต่สินค้าดีๆ ของดีๆ มาให้ท่านเลือกชมทุกวันนะครับ
Two hours later.
รถสภาพดีๆ ดูเรียบร้อยสะอาดสะอาดแบบนี้เนี่ย ได้อย่างคันนี้นี่มันก็ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับ เรียกว่าท่านไม่ต้องประเมินสภาพภายนอกกันแล้วนะฮะ ไปดูรายละเอียดกันอย่างอื่นอีกต่อไปได้เลยทีเดียว กดติดตามทุกช่องทางของเราเอาไว้นะครับ กด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ครับ เรี่ยวแรงพละกำลังนี่ก็ยังดูแล้วห้องเครื่องสะอาดนะครับ แข็งแรงเครื่องก็ท่าทางจะอึดทนน่าดูเลยทีเดียวแม่สีสันแวววาววิบวับปิ๊งปังเด้งดึงดึงกันเลยทีเดียวนะคันนี้นะ ชอบใจถูกใจมั่นใจแล้วว่าคันนี้แน่นอนก็ทดสอบทดลองรถกันซะให้ดีอีกทีนะครับ แล้วก็พูดจาเจรจากันซะให้ถี่ถ้วนตรวจสอบเอกสารกันซะด้วยนะ ล้อและยางเท่าที่เห็นนี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดูดีน่าใช้งานนะครับ เรียกว่าอ่ายังเห็นมีดอกยาง สภาพยางก็ยังดูดี ต้องไปดูปีครับว่าตรงนี้ก็เป็นตัวแปรเหมือนกันนะ ถ้าได้ปีที่มันใหม่สักหน่อยสักปีปีสองปียังพอโอเคไงนะฮะเพราะยางโดยส่วนใหญ่ก็อายุประมาณสามปีอยู่ที่การใช้งานด้วยเนาะ